สวัสดีครับผมวันนี้พามาอยู่กับเกม Green Hell Green Hell มันมีอัปเดตใหม่ครับผมมันเป็นเป็น pre update นะครับผมมันให้เราทดลองเล่น แล้วที่ผมไปแปลมามันมันมีที่มันอัปเดตขึ้นมาใหม่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับ Green Hell ที่จะมีในวันข้างหน้านะ มันยังไม่ได้อัปเดตเป็นตัวเต็มจริงๆอ่ะมันทำให้มาทดลองเล่นก่อนนะครับ ก็ที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่ก็มี ส่วนเสริมใหม่สำหรับการขนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งไม่พอกับกระเป๋าที่สะพายหลังของคุณ คุณสามารถวางวัตถุหนักสองประเภทได้แตกต่างกันในเลื่อนเดียวเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นอ่าที่ใส่ของอะครับ เป็นลากเลื่อนอะเหมือน เป็นที่ขนของอะครับ แล้วก็มีใหม่เขามีมีอัปเดตใหม่ที่เขากำลังจะเอาเข้ามาตอนนี้ให้นะเขาเปิดให้ทดลองเล่นอยู่นะ ก็เป็นลิฟต์วิธีใหม่ที่ง่ายกว่าการขนย้ายทรัพยากร จำนวนมากไปยังชั้นบนของฐานของคุณ และไปยังบ้านต้นไม้ครับ เป็นเหมือนทำลอกอะครับ ลอก ทำเหมือนลิฟต์เอาไว้ขนของ เดี๋ยวเราอย่างเราทำบ้านสูงๆเนี่ยเราก็สามารถทำลิฟต์ ขนของไปไว้ชั้นบนได้ครับ อ่า แล้วก็มีชั้นวางของ ที่เก็บของอเนกประสงค์รูปแบบใหม่ที่สามารถ นำสิ่งของส่วน ส่วนใหญ่ออกจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของคุณ ยกเว้นอาวุธและไม้เท้า แล้วก็มีชั้นแขวนเป็นชั้นแขวน ตอนนี้สามารถเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้มากขึ้น ด้วยส่วนเสริมผนังชิ้นแรก อ่า แล้วก็อันนี้ small store bucket ปรับปรุงใหม่สามารถใส่วัตถุดิบได้หลายหลายประเภท เช่นหิน หินออกซิเดียน ถ่านกระดูก ไม้กระดาน ตะกร้าเก็บของขนาดใหญ่ อ่า รุ่นปรับปรุงใหม่สามารถวางของได้หนัก วางของหนักได้หลายประเภท เช่น ก้อนหินใหญ่ มะพร้าวเขียว อิฐโคลน อ่า นี่ครับที่มีมีเพิ่มเข้ามาแล้วมันมีอีก หัวข้อหนึ่ง เนี่ยครับมันบอกว่าการเปลี่ยนแปลง ที่สำคัญในการจัดเก็บ ขาตั้งและที่เก็บ ที่เป็นสากลมากขึ้น อ่า ขาตั้งอเนกประสงค์ หนึ่งใบสามารถเก็บได้ ทั้งใบกล้วยใบปาล์มใช้กับลองอะไรลองสติ๊กเหรอ พวกไม้พวกไม้สั้นไม้ยาว แล้วก็ stand เวอร์ชั่นไม้ไผ่อ๋อ ก็คือ เป็น stand ก็คือที่สร้างบ้านอ่ะเป็นไม้ไผ่ครับ ทุกโครงสร้างที่จัดเก็บมีเวอร์ชั่น อ๋อ ก็คือ ของที่เป็นพวกจัดเก็บพวกทรัพยากรต่างๆ มี เป็นรุ่นแบบใช้ไม้ไผ่สร้างขึ้นมาครับ แต่ก่อนจะเป็นพวกไม้ธรรมดาสร้างขึ้นมา ตอนนี้ก็มีเป็นไม้ไผ่สร้างขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็แท่นวางเชือกได้ขยายความจุแล้วอ่า ปรับปรุงกลไกการจัดเก็บและลบไอเทม ตอนนี้คุณสามารถวางไอเทม ในคลังได้ปุ่มเดียวและนำออกด้วยปุ่ม อื่น ก็คง น่าจะกดออกทีเดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าถ้าจากที่ผมเดานะ ลบการหน่วงเวลาแอนิเมชันในการหยิบไอเทมคุณ คุณไม่ต้องรอให้แอนิเมชันเสร็จสิ้นเพื่อหยิบไอเทมอื่นอีกต่อไป ยิ่งคลิกเร็ว ยิ่งเลือกเร็ว ปรับปรุง การ snap พิมพ์เขียว คุณสามารถ เล็งและ snap พิมพ์เขียวการก่อสร้างของคุณได้ ไปยังสิ่งก่อสร้างที่มีอยู่แล้ว ได้แม่นยำมากขึ้น ก็น่าจะเป็นการ ล็อกตำแหน่งอะครับ ก็คือวางมันจะมันจะดูดกันอะดูดกันเป็น เราสร้างเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะดูดกันเป็นสี่เหลี่ยมเป็นล็อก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 ไปครับ อืม โอเคก็ที่ที่มีให้ทดลองเล่นก็มีแค่นี้นะ แต่มันยังไม่ ไม่ได้เปิดให้เป็นแบบทางการนะครับ เป็นให้ทดลองเล่นก่อน ก็เราลองลองเข้าไปสร้างบ้านเล่นๆดูว่ามันมีอะไร มาใหม่จากที่เคย เล่นบ้างครับ ผมเล่นไม่ได้หน่อยแล้วนะ โหลด เล่นต่อเลยแล้วกัน วันที่สอง ก็รู้สึกว่าพวกเลือด พวกค่าหิว พวกค่าโปรตีน พวกค่าอาหาร ค่าเนื้อ ค่าน้ำ มันจะไม่ลดนะ เหมือนมันให้เราเข้ามาทดลองเล่นเฉยๆอะ คือให้เราทำอะไรได้อิสระเลย แต่พวกของก็ต้องคราฟเหมือนเดิมปกตินะครับ ตอนนี้ก็ตีห้าของวันที่สองนี่ อาหารกระป๋องมีดเมิดยาอะไรมีให้ใช้ไปเป็นเหมือน ของที่เขาเตรียมให้เราทดลองเล่นนะครับ แล้วผมก็เอ่อได้สร้างกับดัก เอา มีหมูมามาติดกับดัก ตัดเชือก ก็วางกับดักไว้เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็หยิบ ผมคิดว่าผมจะมาสร้างบ้านตรงนี้นะ จะมีตรงนี้ที่โล่งๆอยู่ เออ ตรงนี้มีใบกล้วย โอ้ยมันจะร้องทำไมเนี่ย นี่มีใบกล้วยอยู่ เราใช้ใบกล้วยเป็นการสร้างบ้านก็ได้เนาะ นี่ตรงนี้ ที่โล่งๆนี่เราจะเอาเอามาสร้างบ้านเราครับ มีนี่ให้เราด้วยที่ยาง เอ้ย ที่ตากเนื้อ เอาปล่อย เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำยารักษาไว้เผื่อเฉยๆครับ เผื่อได้แผล ห้าใบเลยประดิษฐ์ ดีนะประดิษฐ์ได้ทีเดียวเลย ต้องมาประดิษฐ์ทีละใบละใบ โอเค เราก็มาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เนี่ยตอนนี้อาหารกับอะไรมันไม่ลดเลยเห็นป่ะมันเหมือนให้เรา ให้เราเล่น ไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะแผนที่มันก็เปิดครบหมดแล้วเนี่ยครับ เนี่ยเปิดครบทุกจุดเลย ดูมีกี่จุดกี่จุดเปิดหมดแล้วครับ มันก็คือมันให้เราเรามาลองเล่นของที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เฉยๆครับ วันนี้เราก็เออสร้างก่อนเลย N เปิดสมุด มีคอกสัตว์ มีคอกสัตว์ด้วยรังผึ้ง ที่เราสร้าง foundation ก่อน อันนี้ใช้ซุงกับกิ่งไม้อ่า อันนี้โครงลอยได้โครงสามเหลี่ยมลอยได้ น่าจะไว้ปลูกกับต้นไม้แน่เลยอันนี้ นี่โครงบ้านไม้ครับ อันนี้เพิงกระท่อม อ๋อหมดแค่นี้ นี่ระเบียง อ่ะโครงไม้ไผ่เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย นี่เป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วไม้ไผ่แถวนี้มันมีไหมอ่ะ ไม่มีเราต้องเอาไม้ธรรมดาก่อนครับ เก็บเชือกไว้สักหน่อย เจ็ด ได้ละมาเก็บได้สิบชิ้น ผมคิดว่าต้องต้องทำเป็นดินเหนียวเลยทีเดียวอะ ถึงจะสวย ละสร้างเป็นแบบดินเหนียวเลยละกัน ตัว N อ่า foundation อ๋ออันนี้ไม่ใช่ นี่เราเอาแบบนี้เอาท่อนไม้ก่อนละกัน ก็คือโครงโครงไม้ยังหาไม่เจอ นี่หรือจะเอาเป็นบ้านแบบดินเหนียวเลย เนี่ยแบบเนี้ย นี่แบบดินเหนียวเลย อิฐโคนเจ็ด อ๋อต้องสร้างโครงนี้ก่อนแน่เลย โอเคต้องสร้างนี้ก่อน จัว ตอนนี้เราก็ สร้างรถเข็นก่อนครับ นี่ที่ ที่ลาก ขนไม้ มันสูงสอง เอ่อรู้สึกจะไปเอาตรงนั้นก็ได้นะ ที่เราตัดทิ้งไว้ อ่ะขาดกิ่งไม้อ้อเต็มเลย ไม่ต้องไปเก็บไกล ยังไม่ครบ <coughs> เอ้า โดนอะไรอีกกันอ่ะ ติดกับดักกันง่ายเกิน ไม้ยาว ที่ผมว่าผมไปปล่อยมันก่อน คือยังไม่ต้องจับตัวมันหรอก เพราะอาหารพวกอะไรก็ไม่ลด อืม แกะไป ไม้ยาวไม้ยาว เต็ม ต้นนี้อย่าไปฟันมันนะเนี่ย ฟันแล้วเลือดลด ได้ท่อนหนึ่ง รู้สึกจะไปทำเป็นไม้ยาวได้นะ นี่คลิกขวา เก็บ กดเก็บ ได้ไม้ยาวไหม อ๋อ ได้ไม้กระดานกับกิ่งไม้เลย ตัดเอาแถวนี้แล้วกัน มันขึ้นเตือนว่าต้นไม้จะไม่เจริญเติบโตถ้าเราตัดหมด ตัดอีกท่อนหนึ่ง โอเคเราตัดไปแค่นี้แล้วกัน ปล่อยให้มันโต อ้าวอีกอันหนึ่ง ท่อนเลย นี่เอามาสร้างรถ ขนท่อนซุงก่อน เชือก เชือกก็เชือกก็จากการเก็บเถาวัลย์ อ๋อขาด วางไว้นี่แหละ ตะวันตะวัน อืม ปกติถ้าเล่นปกติมันมีงงมีงูเสือดงเสือดาว คนปงคนป่าด้วยนะอันนี้เหมือนก็แบบให้เรา มาทดลองสร้างบ้านเล่นนะครับ ตอนที่แพทมันจะอัปเดต ดอกอะไรอะ ไม่ได้มั้ง เชือกมาใส่ชิ้นสุดท้าย อ่ะฮะ โอเคครบ กระทุ่ม เนี่ยเราไม่ต้องกินอะไรเลยอ่างกระป๋องก็มีนะ ยารักษาก็มี มีขวานก็มีให้ขวานเหล็ก มีด มาเชเต้ก็มีให้ เอ่อ นอนก่อนครับ ห้ายี่สิบ อืมแล้วก็เซฟ ที่เหลือแล้วค่อยกลับมาเอาครับ อยากมีอันนี้แล้วปุ๊บ ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะ ขนไม้ได้ฝั่งละเจ็ดก็สิบสี่ท่อนเลย อ่ามาสร้างตรงนี้ กด Q เอ้ย ใช่ Q เพื่อปล่อย โอเคครับ สำหรับเกม Green Hell ช่วงทดลอง เล่นเวอร์ชั่นใหม่ อี พี แรกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เอ่อยังไม่ทันได้สร้างอะไรเลยมัวจะไปขน ทรัพยากรแค่นี้ก็ กินเวลาไปเพียบแล้วครับ ไว้ต่อกัน อี พี หน้าสำหรับ เวอร์ชันทดลองให้เล่นนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ อี พี แรกนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ